ดีครับผม
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อิงนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณคุณแม่อิงนะคะ วันนี้โต๊ะจีนคุณยายนะคะ ก็ คุณยายก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ จัดไว้แล้วคุณยายก็รอพ่อควานนะคะ ก็กราบสาธุบุญนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ ที่เมตตานะคะ
ขอบคุณอีกครั้งครับใส่กระมังเลยนะครับ
จัดผลไม้นะคะให้คุณยายนะคะ ได้ทานนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ โต๊ะจีนคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายก็ได้ทานของอร่อยอร่อยแต่เช้านะคะ ก็กราบสาธุบุญนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ ที่เมตตานะคะ จัดผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณยาย5เชือกนะคะ ก็จะมีน้องปุ๋ยนะคะ แล้วก็มีคุณยาย4เชือกนะคะ ก็กราบสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่อิงนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีแต่สมหวังดังใจปรารถนานะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ อยู่ข้างหน้าคุณยายสายทองนะคะ คุณยายรอแล้วนะคะ ผลไม้นะคะ มาตั้งอยู่ข้างหน้าคุณยายพอดีเลยนะคะ คุณยายก็ดิ้นไปดิ้นมานะคะ รอ ก็กราบสาธุบุญนะคะ วันนี้คุณยายได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ คุณยายพากันดิ้นใหญ่นะคะ ตอนนี้ ก็จะ แบ่งให้ใส่เป็นกะละมังกะละมังให้ทานนะคะ เจ๊พวงต้องหั่นให้เนาะ เพราะว่าฟันเขา ไม่ดีนะคะ ต้องแยก เป็นยังไงคุณยาย <laughs> คุณยายรอ พ่อควานบอกยังไม่เสร็จเลย คุณยาย ดึงโซ่นะคะ ดึงโซ่รอตั้งแต่ตอนมาจัดผลไม้นะคะ คุณยายสายทองนะคะ เชือกนี้ ทางโน้นก็ยายพวงนะคะ
อันต่อพุทธ
ให้ยายสายทองก่อนนะคะ เพราะว่า
มาแล้วมา
มาจัดข้างหน้าคุณยายพอดี คุณยายก็ดิ้นนะคะ ก็สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับคุณยายๆนะคะ ได้ทาน นะคะ ก็สาธุบุญด้วยนะคะ ได้ทานก่อนเพื่อนนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ ยายพวงรอแล้วจ้า <laughs> ต่อไปก็ให้ยายพวงก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> ดิ้นแล้ว อร่อยไหมคะคุณยายจ๋า <laughs> วันนี้คุณยายอร่อยแต่เช้านะคะ ทานผลไม้หวานๆนะคะ ถอยไปถอยมาแล้วนะคะ คุณยายจินตลา เห็นยายพวงนะคะ กับคุณยายสายทองได้ทานนะคะ ก็ รอพ่อควานนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณยายจ๋า มาแล้วนะคะ
เรามา เจ้า เรา
ชอบให้ป้อนนะคะ คุณยายจินตลา น้องปุ๋ย ขอบคุณค่ะคุณแม่อิงก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยๆก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับผลไม้หวานๆนะคะ
เสียง
เสียงดังๆ
ดังฟังชัดดังๆ อีกครั้งหนึ่ง คุกเข่าถอนสายบัวด้วยลูกโอเคดังๆเดินมือดองดังๆ
น้องปุ๋ยกว่าจะได้ทานนะคะ ต้องหลายรอบนะคะ ให้สวัสดีนะคะ ก็เขาก็จะได้จำได้นะคะ
เอา
ก็กราบสาธุบุญนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ เมตตาผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันเด็กนะคะ วันนี้ <laughs> วันเด็กคุณยายได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ก็สาธุบุญด้วยนะคะ เจน้ำผึ้ง สุดท้ายสุดนะคะ ส่วนมาก เจน้ำผึ้งก็จะได้ทานหลังสุดเลยนะคะ
แล้วมา พัก พัก ครับ
ต้นไม้คุณยายใบหล่นหมด
เปลี่ยนใบเดี๋ยวนะใบสีดำ
เปลี่ยนใบ <laughs> ก็เป็นหน้าหนาวนะคะ
ต้นสะเดา
ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าร้อนก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ร่มนะคะก็กราบสาธุบุญนะคะ
ลงน้ำเลย
สาธุบุญกับคุณแม่อิงนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของคุณยายๆนะคะ ให้ได้ทานผลไม้ในวันเด็กนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ
ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแม่ครับ
จ้าขอบคุณนะคะ